คลิปนี้มาทำกางเกงเอวใส่ยางยืดกันนะคะ แล้วก็ใส่กระเป๋าสองข้าง ในส่วนของขอบเอว ก็จะไม่ต่อขอบนะคะ จะตัดจากในผ้าเลยค่ะ แล้วก็ใส่ยางยืด ซึ่งจะใส่ยางยืดหนึ่งนิ้วค่ะ เป็นกางเกงที่สวมใส่สบายๆ ใส่นอนหรือว่าใส่อยู่บ้านก็ได้ค่ะ ใครที่มีแพทเทิร์นกางเกงขาสั้นหรือว่ากางเกงขายาวก็ใช้ได้เลยค่ะ ซึ่งแพทเทิร์นกางเกงชิ้นนี้ก็เป็นแพทเทิร์นเก่าของลูกค้านะคะ นำมาดัดแปลงเป็นกางเกงเอวใส่ยางยืดทำกันนะคะทำไม่ยากค่ะ แค่ดัดแปลงนิดๆหน่อยๆ หันมาอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเห็นชัดกว่า ชิ้นหน้าชิ้นหลังให้กดรอยออกมาค่ะ วัดความยาวตามต้องการค่ะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะ ให้เราตีเส้นตรงๆค่ะ เราจะไม่เก็บเข้านะคะ แล้วก็เส้นเอว ถ้าในแพทเทิร์นเดิม ทำเป็นขอบเอวโค้ง ก็ให้ตีเส้นตรงเลยค่ะ แล้วก็ข้างตัว ไม่ต้องเก็บเอวนะคะ ตีเส้นไปที่เส้นสะโพกเลยค่ะ แล้วก็ดึงเข็มหมุดออกมาเลยค่ะ ในส่วนของเส้นสะโพกให้วัดออกไปหนึ่งเซนติเมตร ซึ่งในส่วนของเส้นเอว ไม่ต้องโค้งสะโพกนะคะ ตีเส้นขึ้นมาเลยค่ะ ในส่วนของเส้นเอว ไม่ต้องโค้งเส้นสะโพกนะคะ ขยายออกมานิดหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของเส้นสะโพกขยายออกหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของเอวเข่าตีเส้นไว้นะคะ แล้วก็จากเส้นเอว ก็ค่อยๆตีเส้นลงมาค่ะ ในส่วนนี้ในส่วนของเอวเข่าก็ขยายออกไปสักเกือบเกือบสองเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตีเส้นลงมาค่ะ อาจจะขยับขึ้นสักหนึ่งเซนติเมตร ในส่วนของเป้าลึก ส่วนนี้ให้วัดลงสักหนึ่งเซนติเมตร โค้งเป้ายื่นใหม่ค่ะ เส้นนี้ก็จะตีตรงๆค่ะ แล้วก็ส่วนนี้ก็ขยายออกมานิดหนึ่งค่ะ สักหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นไปที่ปลายขากางเกง ในส่วนของเส้นเอว ก็ให้ใช้ยางยืด วางไปเลยค่ะ ใช้ยางยืด หนึ่งนิ้ว แล้วก็ในส่วนของการใส่ยางยืด ด้านบนก็จะเย็บไว้เกือบเกือบครึ่งเซนติเมตรนะคะ พอใส่ยางยืดมันจะได้ดูสวยค่ะ แล้วก็เผื่อเย็บไว้สักหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็รวมกับที่เย็บด้านบน เผื่อไว้สองเซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็พับลง แล้วก็เผื่อผ้า ในส่วนของชิ้นหลัง เส้นสะโพกก็ขยายออกครึ่งเซนติเมตร ดึงเข็มหมุดออกมานะคะ เส้นเข่า เส้นกึ่งกลางหลัง ตีเส้นตรงๆค่ะ แล้วก็วัดขึ้นจากเส้นเอวหนึ่งเซนติเมตร เพราะว่าชิ้นหลังมีสะโพกเวลาใส่ยางยืดเวลานั่งจะได้ไม่รั้งค่ะ ตีเส้นเชื่อมกับเส้นข้างตัว เส้นสะโพกวัดออกหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า แล้วก็ในส่วนของเส้นข้างตัว ตีเส้นเป็นเส้นตรงๆนะคะ ไม่ต้องโค้งขอบเอว แล้วก็วัดออกหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพก ในส่วนของเอวเข่าขยายออกมาเกือบเกือบสองเซนติเมตรเพื่อที่จะ เพื่อที่ให้เส้นมันสอดคล้องกันค่ะ แล้วก็ตีเส้นมาที่ชายกางเกง ความยาวก็เท่ากับชิ้นหน้าค่ะ ในส่วนของปลายขากางเกง ถ้าใครจะเก็บขาข้างละหนึ่งเซนติเมตรก็ได้เหมือนกันค่ะ ตามความชอบเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเป้าลึกเป้ายื่น ส่วนนี้ก็วัดลงหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า ด้านนี้ก็วัดออกไปสัก เกือบเกือบเซนครึ่งค่ะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่ แล้วก็ตีเส้นไปที่ชายกางเกง แล้วก็ในส่วนของเส้นเอว ชิ้นหลังก็ใช้ยางยืดวางที่เส้นขอบเอวนะคะ ก็ตีเส้นไว้ จากเส้นยางยืดก็วัดขึ้นไปสองเซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า นี้จะแนะนำเพิ่มเติมนิดหนึ่งค่ะ พอดีช่างมั่นเกิน ลืมเช็ค pattern ในการทำกางเกงเอวใส่ยางยืด ในส่วนของ รอบสะโพกให้เส้นตรงกัน เอวเข่าตรงกัน แต่ของช่างพลาดนิดหนึ่งไม่ได้เช็คในส่วนของเส้นเอวชิ้นหน้าชิ้นหลัง เส้นก็เลยคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อย ก็ ใครที่ยังไม่ทำดูจาก pattern ให้ดูในจุดนี้ด้วยนะคะ ให้เส้นเอวตรงกัน แล้วก็วัดขึ้นไปตามที่สอนค่ะ แล้วก็เอวด้านหลังก็สูงขึ้นสักหนึ่งเซน เพราะว่าด้านหลัง เวลาใส่ยางยืดมันจะได้ไม่รั้ง ซึ่งของช่างก็เลยตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องไป แก้ไขในผ้าค่ะ เพราะว่าพออ้าวเส้นไม่ตรงกัน ส่วนนี้จะเป็นเส้นสะโพก ส่วนของชิ้นหน้าจะมีกระเป๋าค่ะ จากเส้นเอว ให้วัดลงมา สามเซนติเมตร ความกว้างของกระเป๋า สิบสี่เซนติเมตร จะทำกระเป๋าตรงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเส้นเอว ก็แบ่งเป็นสามส่วนค่ะ แล้วก็จากส่วนที่สอง ให้วัดเข้าสักหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขนานลงมาเป็นความยาวของกระเป๋า ยี่สิบแปดเซนติเมตร ลูกค้าบอกว่าขอกระเป๋าลึกๆจัดให้ค่ะ แล้วก็จากเส้นนี้นะคะ เส้นความกว้างของปากกระเป๋า ให้วัดลงมา เก้าเซนติเมตร ส่วนนี้ก็ตีเส้นเลยค่ะ แล้วก็ก้นกระเป๋าก็โค้งนิดหนึ่งค่ะในจุดนี้ กระเป๋าก็ให้กดรอยออกมาค่ะ ส่วนกระเป๋าสองข้างค่ะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ ซึ่งเมื่อตัดเสร็จก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็กระเป๋า คลิปต่อไปก็มาวางผ้าตัดกันค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ